คนโสดนะคะไพ่อยากบอกอะไรกับคุณเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะหญิงจะเลือกไพ่มาทั้งหมด10ใบนะคะ เดี๋ยวไปเลือกไพ่พร้อมกัน โอเคสำหรับคนโสดหรือไม่โสดก็แล้วแต่นะคะตอนนี้นะคะหญิงมีลิปมานำเสนอนะคะเป็นลิปมูเตลิปนะคะเป็นลิปที่ช่วยเสริมเสน่ห์เป็นลิปสายมูนะคะอันนี้ผ่านการปลุกเสกจากวัดป่านะคะมีคนถามว่าคุณหญิงสายขาวหรือเปล่านะคะสายขาวนะคะไม่ได้ใส่น้ำมงพลน้ำมงพายอะไรลงไปเลยนะคะและผ่านการปลุกเสกนะคะทำให้ เสริมเสน่ห์เวลาเราพูดเราเปิดเจรจาแล้วก็เป็นลิปสีสวยนะคะไม่ใช่ลิปที่เป็นพวกว่านนะเป็นลิปเลยนะคะแต่เราทำพิธีปลุกเสก ก็จะเป็นสี เนื้อแมทกำมะหยี่นะคะทาแล้วก็จะสวยนะคะเป็นแบบดูธรรมชาตินะคะแล้วก็สีลิปแต่ละสีเนี่ยนะคะหญิงคัดเลือกมาเพื่อผิวคนไทยเลยนะคะเราก็จะทาได้ทุกสีนะคะแต่สีที่แนะนำก็ สีที่เราคิดว่าเราชอบนะคะก็ลองทักมานะคะก็จะส่งสีให้ดูว่ามีสีอะไรบ้างนะคะทีนี้ เราไปดูไพ่กันนะคะว่าคนโสดไพ่อยากจะบอกอะไรในเรื่องของความรักในช่วงนี้นะคะ โอเค อัศวินถือถ้วยนะคะไพ่ใบแรกนะคะไพ่ Devil นะคะ10ไม้เท้านะคะไพ่ The Moon นะคะ3ถ้วยนะคะ อัศวินถือเหรียญ6ถ้วยนะคะ King ถือ sword 5ไม้เท้านะคะแล้วก็เป็น Queen ถือดาบนะคะโอ้โหมีทั้งถือ sword ถือดาบเพื่อนเดียวกันนะคะ ไพ่ใบแรกเนี่ยนะคะเป็นอัศวินถือถ้วยกำลังจะมีคนมาขายขนมจีบคุณแล้วนะคะแล้วก็เป็นคนหน้าตาดีด้วยนะคะเป็นคนกำลังมีคนจะเข้ามาจีบคุณนะคะแล้วไพ่ The Devil เนี่ยทับตัวนะคะระวังนะคะระวังเสน่ห์จะแรงเกินไปนะคะเพราะว่าไพ่ Devil เป็นไพ่เสน่ห์นะคะเป็นไพ่ที่ช่วยดึงดูดเพศตรงข้ามนะคะแล้วเป็นไพ่เพื่อนๆ LGBT ก็ใช่นะไพ่ The Devil เนี่ยนะคะจะมีคนเข้ามาจีบคุณเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเสน่ห์แรงมากนะคะแต่ตัวคุณเองเนี่ยนะคะคุณอาจจะคิดถึงแต่เรื่องของงานเรื่องความเครียดเรื่องอย่างอื่นนะคะทีเนี้ยคุณไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักมากนักเนี่ยความรักก็จะเข้ามาหาคุณนะคะอีกจะบอกนะคุณกำลังจะเจอคู่นะคะคุณกำลังจะเจอคู่คุณกำลังจะเจอคู่นะคะเพราะว่าไพ่3ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่เนื้อคู่นะคะขึ้นมาช่วงนี้คนโสดเสน่ห์แรงนะคะ คนคนนี้เข้ามาเนี่ยนะคะเป็นคนที่หน้าตาดีและที่จริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นคนใจป้ำด้วยนะคะไพ่อัศวินถือเหรียญเนี่ยเป็นคนที่แบบเป็นคนสปอร์ตเป็นคนใจป้ำเป็นคนที่แบบ กล้าได้กล้าเสียเป็นคนกล้าจ่ายกล้าลงทุนนะคะ อาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะเป็นไพ่6ถ้วยเนาะ6ถ้วยขึ้นมาหรือนะคะหรืออาจจะเป็นคนรักเก่ากลับมาก็ได้นะคะคนคนนี้นะคะอาจจะทำงานเกี่ยวกับราชการก็ได้นะคะเป็นคนในเครื่องแบบก็ได้นะมีคิงถือดาบขึ้นมานะคะถ้าเป็นคนรักเก่าจะเป็นคนที่ เคยทะเลาะกับคุณหรือว่ามีอะไรที่คุณคุยกันไม่ลงรอยมีเรื่องกันมาก่อนนะคะก็แต่เขาก็จะกลับเข้ามาเพื่อที่จะมาเคลียร์ energy นะคะ โดยรวม ความสรุปรวมของคนโสดนะคะในช่วงนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรในเรื่องของความรักคือคุณกำลังจะเจอเนื้อคู่นะคะคุณกำลังจะเจอคนที่ใช่นะคะอาจจะเป็นได้ทั้งคนใหม่แล้วก็คนเก่านะคะ ถ้าเจอแล้วตัดสินใจไม่ถูกค่อยมาหาหมอหญิงทีนะคะโทรมาดูดวงด้วยกันได้นะคะ โดดเด่นในเรื่องของความรักนะคนโสดช่วงนี้นะคะเดี๋ยวไพ่อยากจะบอกอะไรอีกเดี๋ยวจะเปิดไพ่มาอีก5ใบนะคะโอ้ย10ถ้วย8ดาบนะคะ8ไม้เท้าอาจจะเป็นคนรักเก่าที่คุณบล็อกไปก็ได้นะคะบล็อกหรือไม่ได้คุยกันเนาะ10ถ้วยก็เป็นไพ่เนื้อคู่นะขออีก2ใบ The Sun นะคะคนโสดกำลังจะมีความสุขกับความรักนะคะคุณกำลังจะสมหวังความรัก ดีจังเลยอ่ะ แต่พลังงานคุณน่ะไม่ได้โฟกัสความรักเท่าไหร่นะ แล้วก็ judgment นะคะ judgment นะเป็นไพ่เนื้อคู่นะเป็นไพ่เนื้อคู่เป็นไพ่คู่เก่าเป็นคนไพ่คนรักเก่าถ้าเป็นคนรักใหม่ง่ายๆเลยเจอปุ๊บรักปั๊บนะคะยังไม่ได้รู้จักกันเลยถูกใจเลยอะไรเงี้ยนะคะอารมณ์ประมาณนั้นเดี๋ยวไปดูไพ่ Oracle กันว่าไพ่ Oracle นะคะอยากจะบอกอะไรกับคน เมื่อกี้หญิงอัดคลิปใช่ปะแล้วหญิงอัดคลิปไป10 นาที แล้วเขาไม่ save ให้เหนื่อยมาก น้อยใจ What waiting for นะคะคุณอาจจะ โสดมาสักพักนึงแล้วนะคะฉันไม่คบไม่คุยกับใครทั้งนั้นฉันรอคนที่ใช่อย่างเดียวช่วงนี้นะคะเป็นเวลาของคุณแล้วนะคะ very soon นะคะคือเร็วๆนี้แหละนะคะไม่นานนี้แหละ 1-3 เดือนนี้แน่นอนนะคะ past life relationship นะคะ past life เนี่ยเป็นไพ่คนรักในอดีตนะคะหรือเป็นคนรักเก่าที่หญิงบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะไพ่ Oracle ก็ออกมาในทิศทางเดียวกันนะคะทีนี้มาดูว่าเขานะคะอาจจะอยู่ในลัคนาราศีอะไรนะคะ ราศีพฤษภนะคะ ราศีชาวธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมนะคะ ราศีสิงห์ค่ะ แล้วก็ราศีกุมนะคะมีพฤษภเมถุนตุลกุมสิงห์กุมนะคะ หรืออาจจะเป็นลัคนาราศีอะไรก็ได้นะคะเพราะว่าอันนี้เป็นไพ่ general นะคะอาจจะเป็นโดยรวมเนาะโอเคสำหรับใครนะคะอยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะก็กดลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้นะคะรวมถึงใครอยากจะสั่งลิปนะคะโมเตลิปนะคะก็กดลิงก์ใต้โปรไฟล์หรือกดที่ตะกร้าก็ได้นะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ